สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ 360 Ongsa Fitness นะครับวันนี้จะมารีวิวตัวโฮมยิม 6501 นะครับตัวนี้เป็น multi gym ที่มากกว่าโฮมยิม 1 สถานีรุ่นอื่น สามารถทำได้หลากหลายอ่ะท่าแรกครับ bench press ตัวนี้ กล้ามเนื้อที่ได้ก็จะเป็นกล้ามเนื้อหน้าอกครับ หลังชิดนิดนึง มือจับมี 2 แบบนะ มีจับแนวนอนแบบนี้ หรือแบบแนวตั้งตรงนี้ก็ได้นะครับผมส่วนบาร์ตรงนี้นะครับ หรือตัวที่เราใช้ push หรือใช้ดันเนี่ยสามารถปรับไปเล่นในส่วนของมัดกล้ามเนื้ออื่นได้ด้วย ดึงตรงนี้นะครับจะมีสลักอยู่มาดูด้านข้างฝั่งนี้ก็ได้ครับปึ๊บดึง นะครับ เอาไว้บนสุดเลยเพื่อที่ว่าให้เขาหลบในมุมของการออกกำลังกายเดี๋ยวเชิญพี่โบนั่งนะครับ ทีนี้เวลาปรับสังเกตว่าตรงนี้ยังอยู่ต่ำกว่ามุมในการเล่นของผู้เล่นก็สามารถปรับได้ยกขึ้นมานะครับปึ๊บ ไม่ต้องปล่อยสุด ปล่อยคลายออก ปึ๊บขึ้นเลยนั่นแหละครับหายใจออกตอนลงลงประมาณนี้ครับท่า chest fly สำหรับ sh-6501 ตัวนี้สลิงด้านข้างนอกจากเล่นท่า chest fly แล้วอย่างที่สาธิตไปเมื่อกี้นะครับมันสามารถเล่นได้อีกเยอะเลยด้วยความที่ว่าเขาเป็น multi-function อ่ะอย่างตอนนี้เราปรับแขนเขาอยู่ด้านล่างนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเล่นก่อน ท่าแรก bicep curl ต้นแขนด้านหน้านะครับปุ๊บเราสามารถเล่นได้นะครับสองข้างนี้สามารถเล่นอิสระกันได้ครับเล่นสองคนพร้อมได้ tricep แบบ extension แต่เป็นแบบคุกเข่านะครับ ปึ๊บแขนตรง หรือทีละข้างก็ได้นะครับแล้วแต่ความถนัดของผู้ใช้งาน ไหล่ด้านหน้าเล่นได้นะครับเราหันหน้าออกจากตัวเครื่อง จุดอยู่ตรงนี้ ลงช้าๆอันนี้ก็เป็นไหล่ด้านหน้าท่าถัดมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นกล้ามเนื้อมัดด้านหลังนะครับผมหรือการเล่นหลังนั่นเองตัวนี้เล่นได้ทั้ง lat pull down นะครับรวมไปถึง seated row อ่ะเรามาเริ่มกันที่ท่า lat pull down ก่อน lat pull down ก็คือการดึงลงจากข้างบนลงมาข้างล่างว่าเรานั่งอยู่ตำแหน่งประมาณนี้นะแล้วถ้าเอื้อมมืออ่ะอันนี้ไม่ได้ออกลุกขึ้นมาหยิบนะครับ จับตรงสีดำนะครับให้เท่ากันนะสองฝั่งเอาหัวเข่าล็อกตรงนี้ไว้กันในส่วนของเวลาเล่นหนักแล้วตัวลอยอ่ะดึงลงครับดึงลงที่หน้าอกอ่ะถูกต้องครับ กล้ามเนื้อที่ได้นะครับก็จะเป็นช่วงและปีกด้านข้างตรงนี้ที่ยื่นออกมาก็จะช่วยกระชับกล้ามเนื้อตรงนี้ได้ดีขึ้นนะครับตัวเบาะตรงนี้จะมีสลักล็อกอยู่ถามว่าทำเพื่ออะไรดึงออกปุ๊บเวลาเรานั่งครับตรงนี้มันจะมีหน้าที่พยุงอกเราช่วงที่เราดึง ช่วยให้เราแอนอกได้ง่ายขึ้น เวลาดึงนะครับแอนหน้าอกไว้ บีบหลังเยอะๆเวลาเราจับมุมนี้นะครับมุมเนี้ยสังเกตว่ามือคว่ำนะครับจะมีสองแบบมาดึงก่อนปึ๊บ ได้ในช่วงของไหล่หลังด้วยนะครับ upper back หรือกล้ามเนื้อหลังด้านบนจะทำงานได้เยอะขึ้นส่วนถ้าเราจับไปในส่วนของแนวตั้งนะครับแนวตั้ง เวลาดึงปุ๊บ ตัวนี้แรตตรงกล้ามเนื้อแรตจะเข้ามาทำงานด้วยนะครับหลังช่วงในก็จะโดนบีบเยอะขึ้น ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการเล่นหรือบริหารกล้ามเนื้อต้นขานะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยเอาด้านหน้าก่อนด้านหน้านะครับจะเป็นท่า leg extension เวลาเตะขึ้นหายใจออกนะครับหายใจออกคู่ ลงช้าหายใจเข้าปุ๊บนะครับอันนี้คือท่า leg extension ในส่วนของเบาะตรงนี้ครับสามารถปรับระดับได้ด้วยบางคนสูงต่ำไม่เท่ากันสามารถปรับได้นะครับ ถัดมาครับกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังตัวนี้จะสามารถเล่นได้ด้วยในกรณีเล่นก็คือให้สลับฝั่งกันขาซ้ายนะครับจะมาเล่นด้านขวา ตรงนี้ครับให้เอาต้นขาด้านหน้าค้ำไว้ก็คือให้เขาเป็นจุดรองรับอยู่แล้วมือจับตรงนี้เพื่อความมั่นคงนะครับผมในส่วนของลูกเบาะที่2จะอยู่ตรงประมาณช่วงน่องเรานะครับ ลงช้าๆนะครับช่วงที่เตะขึ้น งัดปลายเท้าด้วย ถูกต้องครับอันนี้ก็จะได้กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังตรงช่วงนี้นะครับการยืดหดของเขาเต็มมุม sh-6501 นะครับ multifunction ที่เป็นมากกว่า multifunction รุ่นทั่วๆไปขอบคุณครับ